เฮ้ยแกเบอร์ เป็นไรวะวันนี้ดูมา
กูไปดูหมอดูมาหมอบอกว่าให้ใส่ชุดสีสันฉูดฉาดจะได้ฉดใฉเนี่ยใส่ฉูดฉาดสุดชีวิตแล้วเนี่ย ยังเหมือนเดิมเลยนะ
ฉันก็เป็นเหมือนกันนะเว้ย
ทำไมอ่ะ
หมอดูก็บอกให้ใส่สีฉูดฉาด แต่ทั้งห้องอ่ะมีแต่สีดำว่ะ
อ้าวสวัสดีค่ะพี่
อ้าว tv บ๊ายบาย
อ๋อ
เป็นไรกัน
ก็พวกพี่อะครับ มีปัญหาไม่รู้จะเลือกสีเสื้อผ้าอะไรใส่ หมอดูเขาบอกให้ใส่สีฉูดฉาดแต่พวกพี่ไม่มีอะครับ
เทวีมีเกมมาให้พี่ๆลองเล่นกัน
อุ้ยสนุกจุงเลย
ยัง ก็คือว่าจะให้เกมนะคะคือให้พี่ๆเนี่ยไปหาเสื้อผ้าที่มันเข้ากับสีผิวของตัวเองโดยวีจะใบ้สีเสื้อผ้าให้ดีไหมใครชนะวีมีรางวัลให้ด้วย
อย่างนี้ค่อยน่าสนใจหน่อย
หยุดรางวัลต้องเป็นของผม
โอ้นัด
พี่นัทสู้ๆนะคะ
อ้าว แล้วยังไงต้องไปหายังไงเนี่ยชุดเนี่ย
อย่างของพี่แก๊ปนี่เป็นคนผิวแบบไหนดูสิ
นี่
เป็นคนผิวเหลืองแบบนี้เขาบอกว่าเหมาะที่จะสวมใส่เสื้อผ้าโทนสีอบอุ่นจะทำให้ดูอ่อนโยนขึ้นอย่างพี่นัทเป็นผิวค่อนข้างเข้มนะคะนิดนึงเหมาะกับการที่จะสวมเสื้อผ้าสีอ่อนนะสีแบบสว่างๆจะช่วยให้แบบสีผิวสว่างขึ้นถ้าเราใส่สีแบบ
มีชุดอยู่แล้วนี่
ใช่ใช่ไปดูเลยพี่ไปหาเลย
แล้วพี่ยังชุดสีอะไร
ไปก่อนแล้ว
พร้อมแล้วไปกันเลย
นี่ชุดเชียร์เนี่ยชุดขาวอย่างเงี้ยได้ไหม
ถูกต้องเลยค่ะนชูนชูใส่เสื้อสีขาวเนี่ยดีแล้วเพราะจะให้นชูดูมีคนเป็นคนสุขภาพดีแต่นชูห้ามใส่สีเทานะคะ
ห้าม
ห้ามสีเทากับสีม่วงมันจะทำให้นชูเป็นคนที่ดูแบบป่วยหมดแรงแล้วก็เป็นคนขี้โรคค่ะ
เนี่ยเฮียว่า สั่งเลยสักแก้วไหมล่ะพวกกาแฟอะไรเงี้ย นั่งนานแล้วตั้งแต่เช้าอ่ะ
อ๋อ เอากาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่นมไม่ใส่อะไรเลยเอาแก้วเล็กที่สุด
แก้วเล็กที่สุด
แก้วเล็กที่สุด
120
ทำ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 
ถ่ายรูปดิถ่ายรูป นี่ เทวีถ่ายรูปพี่แก๊ปไม่ใช่ว่าพี่แก๊ปหล่อหรือดูดีค่ะแต่เทวีถ่ายให้ดูว่าพี่แก๊ปใส่ผิดสีอบอุ่นที่เทวีให้หาเนี่ยมันคือสีส้มแบบนี้ชมพูสีอ่อนๆเห็นแล้วสบายตาส่วนของพี่นัท ดีมากค่ะพี่นัททำถูกต้อง
เดี๋ยวน้องวีไม่ต้องพูดเอาให้รางวัลพี่ก่อน
อ๋อมีให้กาแฟของนาชูค่ะ
มาแล้วจ้า
กาแฟมาแล้ว
แก้วสูตรพิเศษแก้วเล็กที่สุดเลย120 120
นี่ค่ะพี่นัทรางวัล
ไม่เอาอ่ะเอาเนี่ย
ไปแล้วพี่แก๊ปรอด้วย
เขายังไม่ได้รางวัลเลยนะ
120เป็นของเฮียเสียเถอะ